ถนนดีด้วยประเด็น ดีก็เฮีย <laughs> เอาละสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมก็วันนี้ เดี๋ยวจะไป ทำบุญทำบุญก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> ไม่มีที่จะไป นะครับผมก็เลยจะไปทำบุญดีกว่า ช่วงนี้รู้สึก สภาพชีวิตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยเสริมเสริมบุญเสริมดวงใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่แบบว่าขับรถมันๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ ไม่มันหรอก เพราะว่าทางมันแบบว่าทางมันแคบ โอเค แล้วก็มาต่อกันเส้นนี้เลย นะครับผม หน้ารถมันสั่นๆวะ ตัวไม้รถสั่น <laughs> และวัดที่เราจะเดินทางไปนี่คือวัดปากน้ำนะทุกคนแต่ว่าถ้าไปเส้นเทิดไทยเมื่อกี้ โอ้แม่งคงแบบ ช้าน่าดูเพราะว่า ถนนเล็กอะ ผมก็เลยจะไปเส้นกระประพฤกษ์นะ แล้วไปค่อยไปทะลุ เข้าตรงไอ้นี่เลย ง่ายกว่า แล้วเราก็มาเจอกันที่เส้นที่ โล่ง ไป รู้สึกว่ารถวิ่งดีจังเลยวันนี้ แดดก็ ไม่ร้อนมาก เป็นใจมากเลยบรรยากาศวันนี้ พาไป ทำบุญนะครับผม โอ้ ถนนดีด้วยประเด็น ดีก็เฮีย <laughs> เมื่อกี้ ตกหลุมไป วินมอไซค์นี่จะไปทางไหนกันแน่วะเนี่ย โหแต่แม่ง feel ดีจัดวันเนี้ย ไม่คิดว่าจะออกมาแล้วอากาศดีขนาดนี้นะอยู่หอแม่งมืดมืดสนิทเลยอะมืดแบบ มืดอะไม่มีแสงอะ โอ้แต่รถเยอะเหมือนกันนะ โอ้ย ถนนเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> แม่งมีแต่หลุม เอา จะออกมาหรือไม่ออกมาเนี่ย ดูเขาเบี่ยงเขาจะเหยียบเส้นอยู่แล้วอ่ะเหยียบเส้นแล้วอ่ะ ไงต่อ เอา เอา เอาไม่ตบไฟเลี้ยวด้วย เอา เหี้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะโผล่เข้าวัดเลย เออถนนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ใจเย็น มีย้อนสอนซะด้วยคันนี้จะออกวะเนี่ย การเข้าโค้งระดับ โมโต จี พี จี พี ไหน จี พี ไม่จะสอนหรือเปล่า ร้อนเริ่มร้อนละ เครื่องร้อนละ เขาให้เข้าได้ปะวะ น่าจะได้แหละ เพราะว่า เรามาทำบงทำบุญ บ่ายโมงบ่ายสองนักเรียนเลิกเรียนแล้วเหรอ เหมือนเราสมัยก่อนเลยแม่ง คือเลิกเรียนสี่โมงแต่บ่ายสองออกมาเดินละ หนีเรียนเล่นเกม <laughs> สมัยก่อนนี่ร้านเกมแม่งบูมจัดนะทุกคนหนีไปเล่นบางวันแม่งหนีไปเล่นแต่เช้าแม่ไม่รู้ด้วย <laughs> มารู้ทีหลังช่วงแบบว่ามีร้านเกมแถวบ้าน ร้านเกมแถวบ้านนี่แม่ง บอกหมดเชื่อ เซ็งเซ็งปัดเลยอะ ได้ออกตัวแบบสับเกียร์เบาเข้าเกียร์เจ็ดดีกว่า ตรงไหนวะตรงนี้เหรอตรงนี้แหละเฮียขนาดนี้แหละตรงนี้แหละ เอาละก็ทำบุญเป็น พระเอเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินดีกว่า รถเยอะจริง โอเค แล้วก็เข้ามาสู่เส้นที่จะ ไปหาอะไรกินแล้วนะทุกคน <laughs> โคตรร้อนเมื่อกี้ โอ้ยบรรยากาศดี มุมอับจัด ก็พอทำบุญมาแล้วก็รู้สึกดีนะทุกคน รู้สึกแบบว่าเออมัน เย็นใจมากขึ้นนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ หาอะไรกินแล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม <laughs> แค่นี้แหละนะ คลิปก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปทำบุญที่วัดก็ผมอยากให้ไปเยอะๆนะ เพราะว่าวัดแบบว่า เย็นมาก เป็นอะไรที่เย็นมากเวลาเข้าไปแล้วแบบ เป็นวัดที่เย็นอะมีแต่ต้นไม้อะไรอย่างงี้ ใกล้แม่น้ำ โอ้โห ลงตัวจัดบอกเลย แนะนำให้ไปนะ วัดปากน้ำภาษีเจริญทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า รักทุกคนนะ เอฟ ซี ทุกท่าน